Easy go.
คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้เล่นตาม เด็กที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ เจ็ดเจ็ด สล็อตเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมโรมาสล็อตนะครับ วันนี้เรามาในทุน สี่สิบบาทนะครับ ทุกคนไม่มีทุนอีกแล้ว ครั้งแรก bet ที่ สี่จุดห้า นะครับ ไปแล้วนะครับ โอ้โหครับ องุ่นมา เก้า บาทนะครับ ทุน สี่สิบ บาทนะครับ ทุกคนคลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ อือหือ ขวัญมา โอ้โหครับ ขวัญมาอีกแล้วครับ เก้า บาท อางูน โอ้โหครับ อาหมุน อางูนมาสามเหลี่ยมมรกตเลย สวยมากเมื่อกี้เนี่ย อือหือ โอ้โห โลมา สวยมากเมื่อกี้เนี่ย บวกมา สามสิบ บาท ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมลงคลิปต่อๆไปนะครับ แจกกันมาครับ หนึ่งจุดห้า เรามาเพิ่มเบ็ดที่ หก บาทแล้วนะครับทุกคน ไล่ไล่เบ็ดไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เอ้า โบนัสมาครับทุกคน โอ้โห โบนทุน สี่สิบ บาท โบนัสเข้าเฉยเลย โอ้โห อือหือ โบนัสมา มาแบบงงๆ อือหือ โลมา โอ้ มา ครั้งที่สองเลยนะครับ ไหนล่ะ เอาโห ไปทางซ้าย โอ้โห เดินเล็บสิงโตอีกแล้ว โอ้ย สายอีก โอ้ย โดนเล็บมันอีกแล้ว อืม บวกมา ห้าสิบสี่ บาทนะครับ ครับทุกคน โบนัสเข้าเมื่อกี้นี่ โอ้ เหมือนเดิมเลย ไปครับเรื่อยๆครับ อือหือแจกกันมาครับสวย โอ้ย โอ้โห ขวัญมาครับสวยครับ มาอีก ไม่มา อือโหครับ โลกับอางุ่นนะครับโลกับอางุ่นมา ไม่มาอีกแล้ว โอ้ยแจกกันมาครับสองบาทโอ้ยหามเอ้ย อางุ่นนี่นะครับทุกคนอางุ่นสองบาท อือหือวายมาครับหกบาทครับทุกคน ทุนสี่สิบบาท จะบวกหรือไม่บวกไง อางุ่นมาอีกแล้วนะครับ สองบาทสวยมาก โอ้โหทั้งโล่ทั้งขวัญนะครับทุกคน มาอีก ไม่มา อือหือ ทั้งขวัญทั้งองุ่นแจกกันโอ้ยแจกกันทั้งแถบโอ้โหครับแจกกันทั้งแถบสิบสองบาท โอ้ย โอ้ยองุ่นทำไมมาไม่ทำไมไม่มากลางองุ่นมาตรงนี้มาอย่างนี้ทำไมอุ้ย เสียดายเอาโหองุ่นมา สวย อืม ไม่มา อางุ่นมาครับสวยครับอางุ่น อางุ่นเข้าดีมากนะครับวันเนี้ย โอ้ยไม่มา โอ้สวยครับโรมาครับสองบาท ดีกว่าไม่ได้นะครับสองบาท ปั่นหกบาทได้สองบาทนะครับทุกคน แจกกันมาสวยครับ โอ้โห อางุ่นกับแจกกันมาครับ ก็อย่างที่บอกนะครับทุกคน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ ดูเฉยๆก็พอนะ โลมาสวยครับ ไปครับเหลือสามสิบ สิบบาทนะครับจะหมดแล้วนะครับทุกคนเหลือยี่สิบห้าบาทแล้วนะใกล้จะหมดแล้ว เหลือสิบเก้าบาท อางุ่นมาครับสวยครับสองบาท โอ้โหเหลือสิบเก้าบาทแล้วทุกคนจะหมดแล้วเนี่ย สงสัยน่าจะหมดตัวแล้วครับโอ้โหครับโรมาสิบสองบาท มาอีก ไม่มา สงสัยน่าจะหมดตูดนะครับทุกคน โอ้โห องุ่นยังมาอยู่ครับองุ่นมาดีมากเลยวันเนี้ย โลมาครับสวยครับ สี่บาท แจกกันครับสวยโอ้โหแจกกันมาอีกแล้วครับสามเหลี่ยมมรกตอีกแล้วครับทุกคน อุ้ย โลมาครับสวยหกบาท มาอีกมาอีก ไม่มา free spin สี่ครั้งนะครับทุกคนไปครับครั้งที่หนึ่ง โอ้ย สวยครับโลกับองุ่นมา มาอีกมาอีก มาอีก องุ่นมาครับสวยครับโลต้องมาแล้วโลต้องมาแล้ว มาไหม มาจริงๆครับโอ้โหเป็นตารางหมากฮอตเลยครับโลมาโอ้โห มาอีกไม่มา มาแจกกันครับโอ้แจกกันกับองุ่นมาอีกครับทุกคนสวยอยู่นะครับหกบาท โลมาโอ้ยโลก็มาอีก สวยมาอีกมาอีก ไม่มาโอ้ย บวกมาเจ็ดสิบแปดบาทนะครับทุกคน เรามาเริ่มเบียดที่ สิบบาทนะครับทุกคน โอ้ไปครับสวย โลมาอุ้ยอางุ่นมาครับพูดผิดโลต้องมาจังหวะนี้ มาจริงๆมาจริงๆด้วยครับไม่ได้โกหกนะครับทุกคน มาอีก ไม่มาอุ้ยแจกกันเหลืออันเดียวก็ไม่ให้ โอ้ยสวยครับแจกกันมาครับ สามจุดห้า ครับ มาอีกอางุ่นโอ้โหครับสวยครับอางุ่น สงสัยน่าจะหมดตูดนะครับทุกคนอุ้ย อุ้ยแจกกันมาแจกกันมา โลมา โลมาโอ้โห โลมาโอ้โห โลมา บอกมาเท่าไหร่เมื่อกี้ได้ดูไม่ทันโอ้ครับ big win นะครับสามร้อยสามสิบสามบาทนะครับทุกคน big win นะครับโอ้โหครับโอเคนะครับผมไม่ขอเล่นต่อนะครับทุกคนผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับทุกคน ทุนสี่สิบบวกมาสองร้อยก็โอเคนะครับทุกคนไปแล้วครับ